คือตอนแรกก็เข้าใจว่ามีใครไปบอกพี่หมอปลาว่าตรงนี้มีผีหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าหลักกิโลเฮียนน่ะก็คือมีวิญญาณที่ตายใช่ไหมตาเซ ยายมีอะไรนะ
ตาจัน
เออตาจันเนี่ยที่รวมกันอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็เลยไม่แน่ใจว่าใครเชิญมาและพอพี่หมอปลามาดิฉันมองหาเขาถือค้อนมาเปล่าเขาไม่แน่ใจเพราะเขาเดินแบบหืมเหมือนตั้งหน้าตั้งตาจะไปตั้งใจเอาเรื่องกับภูตผีวิญญาณเลยค่ะ เนี่ยแล้วคุณดูท้องฟ้าตอนมาดิโอ้โหท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเนี่ยแล้วดูดูท่านะดูท่าดูท่าเหมือนมาเอาเรื่องอ่ะคุณผู้ชมพี่หมอปลาเดินทางมาที่หลักกิโลเฮียนในพื้นที่ของภาคอีสานจังหวัดสุรินทร์
โดนแน่หลักพังแน่งานนี้
โอ้โหเอาละแล้วตอนไปมีอาการโอกอักโอกอักไหมเนี่ยพี่อ้าว
แต่แกผอมลงไปเยอะนะแกทำงานหนักไปหน่อย
เออน่าจะซุบๆอยู่เหมือนกันนะคะสักพักหนึ่งจุดธูปอ่ะคุณผู้ชมพอจุดธูปเสร็จปั๊บเข้าไปดูใกล้ๆเหมือนพี่หมอปลาเขาจะแบบอ้าวไม่ได้มาทุบนี่มาขอเหมือนกันหมอปลาเหงื่อออกบ่อย
เฮ้ยเธอเชื่อด้านนี้หมอปลา
หมอปลาเหงื่อออกบ่อยหรือเปล่าเนี่ยเออพี่หมอปลาบอกว่าพี่ไม่ได้มาทุบวันนี้มาขอเหมือนกันชาวบ้านยูทูบเบอร์ที่เขามารอดูตอนแรกเขาตกใจเหมือนกันกลัวพี่หมอปลาจะทุบศาลก็เลยบอกงั้นอยากให้พี่หมอปลาเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมเออช่วยล้วงไหให้หน่อยแต่ว่าจังหวะล้วงดิฉันว่ามันแปลกๆนะคุณผู้ชมลองดูหน้าฟังเสียงหน่อยไหม
สี่อย่างเดียวนะ
สี่อย่างเดียวกับผมท่านผู้ชมนะครับหมายเลขสี่นะครับ
อย่าบอกว่าหนึ่งดิ
เจ็ดเจ็ดครับผม
เจ็ดไหนที่เลี้ยงเบิ่งเลยเจ็ดเจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ด
ฝาไปฝาไปบางให้หน่อย
สี่
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้าตรงกับเลขหลักกิโลไหม
ตัวแรกก่อนตัวแรกก่อนตัวแรกก่อน
หนึ่งกิโลนี่ไงเจ็ดเก้า
นี่เจ็ดเก้ามีอยู่ตรงกับหลักกิโลนะ
อยู่หลักกิโลนะครับ
สี่
อยู่หลักกิโลนะครับ
สี่
ตัวที่สอง
หมอปลาให้โชคนะครับ
เจ็ดเจ็ดนะครับ
เจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ด
สี่เจ็ด
เก้า สี่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าตรงกับหลักกิโลครับผม
ตัวแรกครับ
สองตัวใช่ไหม
ครับสองตัวครับ
นี่เลยครับ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เจ็ดสองสองเจ็ด
ออกเยอะเลยเนาะตัดศูนย์ออก
สอง
เจ็ดสองเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ดีนะครับ
หมดแล้วสองเจ็ดนะครับ
เจ็ดสองสองเจ็ด
อย่าบอกนะชี้วันนี้แล้วก็มาทุบวันหน้านะครับไม่ได้นะครับผมนะ
ไม่ทุบไม่ทุบห้ามนะครับหมอปลาขอร้องนะครับหมอปลาขอร้องนะครับ
ดูไปดูมาดิฉันว่าไม่ใช่ละ หมอปลาที่ไหนว่าอีสาน
เออ
พี่หมอปลาเขาไม่ได้อยู่ภาคอีสานซะหน่อยคุณผู้ชมเออเป็นคนเมืองเพชรก็เลยไหนดูใกล้ๆดิเฮ้ยแต่มันเหมือนนะ
ก็ ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ มันเหมือนเดะเลยนะ
พี่หมอปลาเขาว่าอีสานบ่ได้ เออคนนี้เป็นหมอปลาภาคอีสานค่ะ
เฮ้ย
คุณผู้ชมว่าเหมือนป่ะ
คือมีพี่เทียมก็อันนี้ก็ปลาปลอม
ใช่ เป็นปลาอีสาน
ออกไปอีสาน
เออมีปลาเมืองเพชรกับปลาอีสานให้สังเกตตัวจริงต้องมีพุง พี่ต้นเลยอ่ะถ้าเจอคนหน้าเหมือนให้ดูที่
ข้างนี่พี่ต้นไว้หนวดโกนหัวเลยหมอปลาอย่านะ
โอ้แล้วชอบใส่เสื้อสีขาวแบบนี้เหมือนกันด้วยหนวดก็คลับคล้ายคลับคลาเออแต่เวลาพูดออกมาว่าวอีสานเออบอมันบอแมนหมอปลานี่เออไม่ใช่ไงพี่เขาเป็นหมอปลาภาคอีสานค่ะคุณผู้ชมแม่ไอเราก็นึกว่าใช่หมอปลาเกือบจะเชื่อแล้วไม่ล่ะคุณผู้ชมยังบอกว่าเกือบจะเชื่อเลยเขียนอะไรอ่ะพี่
<laughs>
พี่พี่เขียนอะไรหนูขอดูด้วยไหนดูซิอ๋อก็ไอเลขที่ล้วงไหขึ้นมาเมื่อกี้
อ๋อจะได้เห็นกันทั่วหน้า
เออแล้วก็เลขบนหลักกิโลเจ็ดเก้าเจ็ดสองสรุปแล้วไม่ใช่หมอปลาที่ทุบศาลนะคะ
ครับ
ดิฉันก็ว่านั่งทำงานกันร่วมด้วยช่วยสู้ไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะ คือหน้าตาแบบนี้แต่ไม่ผอมขนาดนี้
วันไหนถ้าไม่ว่างก็ให้คนนี้มาแทน
ใช่
ร่วมด้วยช่วยสู้
เดี๋ยวเขาก็มาว่าวอีสานเลยเออเป็นหมอปลาภาคอีสานเหมือนเป๊ะเลยค่ะคือหมอปลาตัวจริงสังเกตง่ายๆนอกเหนือจากมีพุงคุณรู้ว่าอะไร
อะไร
พี่น้ำฟ้าจะไม่ห่างตัว
เป็นเงา
อยู่ติดกันเป็นปลาท่องโกเลย
ในบรรดาความรักเมียเนี่ยพี่ต้นสู้ไม่ได้
สุดสุดๆ
หมอปลานี่คือที่สุดนะ
ถูกแล้ว
ไม่ให้เมียทำอะไรเลยนะแค่เมียไปเทน้ำให้กินน่ะทำทำไมเดี๋ยวก็เหนื่อย
แค่เทน้ำเหนื่อยเหรอ
เออไม่อยากให้เมียทำอะไรเลย
ใช่พี่ต้นดูไว้เป็นตัวอย่างนะ
ยกนิ้วให้เลย
ทุกวันนี้ทำอะไรบ้างซักผ้าถูบ้านอาบน้ำหมา
ผมก็ใกล้เคียงหมอปลา
ทำต่อไป
ใช่ฮะ
ครับหมอปลาครับ
ครับผม
วันนี้จะให้โชคไหมครับผมเดินทางมา
อยากได้โชคใช่ไหม
อยากได้โชคครับนะครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างหมอปลาครับหมอปลา
ปิงปองแล้วกัน
ปิงปองแล้วกัน
อ๋อหมอปลาจะจับปิงปองหมอปลา
จับปิงปองนะครับผมโอ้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 ระวังองค์ระวังองค์นะ
ดูกันนะครับอ่าลูกแรก
ลูกแรก
สี่แล้วโอ้ยสี่แล้วมือนี้
โอ้สี่
อ้าวมีฝาไหมมีฝาไหมฝาลองให้หน่อย
อย่าบอกว่าหนึ่งดิ
เจ็ดเจ็ดครับ
สี่เจ็ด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 
เอาฝาไปเอาฝาไปวางให้หน่อย
สี่เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าหรือเจ็ดหกฮะเอาตัวก่อนเอาตัวแรกก่อนเอาตัวแรกก่อนเอาตัวแรกก่อน
ไปสารนี่ครับ
สี่เอาวางเลยวางไปที่
หมอปลาให้โชคนะครับ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดนะครับ
เจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
ทำหน้าที่ดีนะการการ
เก้าอู้ตรงกับหลักกิโลเลย
ไปยืนดูดูตรงหน้าศาล
ดูตรงหน้าหน้าศาลนะครับมามามาสำรวจให้ดูหน่อยครับว่า
ลองลูบๆดูหน่อยลูบๆอ่าลองลูบๆดูหน่อยครับหมอ มีที่ชอบไหมครับ ตัวเลขในหลักกิโล
มุมนี้เหมือนมากเลย
ครับ มีไหมครับ มีตัวชอบไหมครับในหลักกิโลมีตัวชอบไหม
มีตัวชอบไหมครับ โอ้หมอปลามาครับ
เจ็ดเก้าเลยเจ็ดเก้า
เฮ้ยชี้ตัวไหนเนาะจะชี้ตัวไหนเนาะ
ตรงไหน
เอาเอาหมอปลาทุบให้แรงๆนะครับ
โอ้ตรงนั้นเลยบ่ครับ
อ่าตัวนี้นะครับ
เด็กมันหนึ่งเลยบ่นี่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้า
แม่ครับผม
เอ้า
สี่บังคับอาจารย์ครับ
สี่เห็นนะครับ
ตรงนี้เลยบ่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
สาธุสาธุเด้อพี่น้องครับ
สี่เจ็ดเก้าตัวศูนย์
หมอปลาชี้ด้วยตัวเองเลยนะครับผมนั้นตัวนี้ตัวเดียวนะครับชี้นะครับ
คุณหมอเน้นเน้นให้ตัวไหนครับสองตัวครับคุณหมอป้า เน้นเน้นสองตัวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน
ตัวแรกครับ
สองตัวใช่ไหม
ครับสองตัวครับ
หือ
เลยครับ
สองเจ็ด
มันตุหมุนอยู่นี่นะ
เจ็ดสองสองเจ็ดสอง
ตัดศูนย์ออก
สองเก้าเก้าสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดเก้า
สองเก้าสองเจ็ดนะครับ
เจ็ดสองสองเจ็ด
อย่าบอกนะชี้วันนี้แล้วก็มาทุบวันหน้านะครับไม่ได้นะครับผมนะ
หมอปลาขอร้องนะครับหมอปลา
หืองอนเงือแตกเงือแตนแล้ว
เอาหมอหมอปลาไป
ไปแล้วไปไหนแล้วเนาะ
ไปดูก่อนตามตามตาม
เออไปแล้วครับ เอาโอ้ยตาเซผัก ตาเซผัก ตาเซผัก โอ้ย
มันหกแต่แท้ดิ
หก
หกแต่แท้หกแต่แท้
หมอปลานะครับเพิ่งแพนหน้านะครับ
ตัวใหญ่เลยครับ เขียนตัวใหญ่ๆเลยครับ สี่เจ็ดเก้าสองตัว
สองตัว
เจ็ดเก้าเจ็ดสองอ้าวนะครับเอานะครับชูครับชูชูเลยครับเอานะครับเอากาดกาดโชว์ครับกาดกาดไม่กาดทางนี้กาดมาทางนี้เอากาดกาดกาดนะยืนเลยเออโอ้ไข่มามืดจังนะหนู
เจ็ดเก้าเจ็ดสองครับผมสี่เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสอง
เอาหมุนมาช้าๆหมุนมาช้าๆอ่าหมุนมาช้า
เจ็ดเก้าเจ็ดสองนะครับ
ใส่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 บึงเลขน้ำแน่
ๆสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองนะครับ
เก้าเจ็ดเก้าแล้วก็
ครับ สี่เจ็ดเก้าครับ
แคปไว้นะครับแคปไว้เด้อ
สี่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสอง
เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดสองโอ้โห
เอากาดสู้มาพี่นะกาดหมุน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 โอ้มาแล้วมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วของเขามาแล้ว
สี่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสอง
ครับ
หมอปลาอีสานนะครับหมอปลาอีสาน
หมอปลานะครับเป็นหมอปลาอีสานเด้อนะครับสี่เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดสองครับเดินทางมาให้โชคอยู่ที่ศาลตะเซตะจันเอ้าครับหมอปลาครับฝากเพจนะครับผมมีเพจไหมครับให้เพจติดตามไหม
หมอปลามีเพจด้วยบ่
อ่ามีเพจติดตามไหมครับ
นะครับ หมอปลาอีสานเว้นวรรค Channel
หมอปลาอีสาน
หมอปลาอีสาน Channel ครับผมอ่าครับผม
อ่ะฝากเข้าไป
ติดตามไว้ติดตาม
ครับผม
ติดตามได้ไว้ได้เลยนะครับ
ครับผมหมอปลาอีสานเว้นวรรค Channel
มีอะไรมีเลขเด่นให้
ทางเพจก็ติดตามตามเพจเลยครับ ตามเพจนะครับ
หมอปลาอีสาน
ครับผมวันนี้หมอปลาครับไม่มีสัมภเวสีก่อกวนเหรอครับ วันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับผม
ท่านก็ปกปักรักษาดีอยู่เนาะ
อืม
ปกปักรักษาดีอยู่
ครับผมนะครับ
วันนี้วันนี้มีโอกาสที่จะถูกไหมครับ ตัวเลขที่ศาลตาเซนี่ครับผมหมอปลาครับสื่อได้ไหมครับ
อืม
อากาศมาคืนอากาศปวดแขนแล้ว
นะครับอ่ะครับผมนะครับ ก็กับหมอปลาเนาะ
ครับผม
ก็กับจังไดต่อแล้วครับผม
ตามนั้นเลย
เอาตามนั้นเลยครับไป
ครับขอบคุณหมอปลา
ขอบคุณหมอปลามากๆนะครับผมนะโชคดีนะครับ ติดตามด้วยหมอปลาอีสานวงเล็บ Channel นะครับผมนะ ติดตามด้วยนะครับ
วันนี้นะ
หมอปลาอีสาน Channel นะครับผม
นะครับ